ไผ่ซางหม่นเป็นไผ่ที่กินหน่อก็ได้ ใช้ไม้ก็ดี ปลูกเป็นแลนด์มาร์กก็งามนะครับ ขายไม้เป็นเศรษฐกิจก็ได้นะครับ ท่านใดอยากปลูกก็ลุงชวนมีจำนวนจำกัดนะครับเด้อ สแกน QR code มาเป็นเพื่อน แล้วก็จะได้ส่งที่หยอกที่อยู่ให้กัน แล้วก็จะเอาจำนวนเท่าใดก็จั่งว่ากันนะครับ ก็จะได้ส่งบัญชอกบัญชีให้กันตามกระบวนการ สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อยครับผม ครับ มื้อนี้ลุงชวนยืนอยู่ทางเข้าสวนนะครับ ทางเข้าสวนลุงชวนนะครับ ก็ที่เห็นนี่ก็คือซุ้มไผ่ซางหม่นนะครับ ที่เห็นอยู่ฝั่งนี้ก็คือสวนอินทผลัมที่จะเปิดสวนวันที่ 20 สิฮอดนี่นะครับ ก็จั่งใดก็ฝาก FC ของลุงชวนนะครับ นักช็อปนักชิมอินทผลัม ถ้าบ่ไกลจนเกินไป ถ้าบ่ลำบากจนเกินไป ก็ขอเชิญที่สวนลุงชวนนะครับ ที่จะได้มากินอินทผลัมฟรีๆครับผม แล้วก็คอยซื้อคอยหากลับบ้าน มื้อนี้ลุงชวนจะมานำเสนอเรื่องไผ่ซางหม่นนะครับ เพราะว่าที่ลุงชวนเสนอไปคลิปหนึ่งนะครับ พี่น้องคอมเมนต์มาเยอะมากนะครับ แล้วก็สนใจที่จะปลูกไผ่ซางหม่นกันพอสมควรนะครับ เพราะว่าลุงชวนได้ปลูกจากกิ่งตอนนะครับ แต่ว่าลุงชวนบอกว่าจะขุดเหง้าขายสามเหง้า 100 นะครับ คำว่าสามเหง้า 100 ของลุงชวนก็คือมารับหน้าสวนนะครับ มารับหน้าสวนลุงชวนก็ขุดให้ แต่ว่า FC หลายๆท่านนะอยู่เขตศรีสะเกษ สุรินทร์นะครับ อยากได้สามอันนะครับ ต้องทำความเข้าใจ บ่แม่นว่าลุงชวนนั่นนะครับ สามอัน 100 นี่คือหน้าสวน แต่ว่าถ้าส่งเนี่ยลุงชวนก็ที่มันสิมีค่าส่งนะครับ ค่าบรรจุภัณฑ์นะครับ นั่นแหละมันสิตามมา ส่งเหง้าน้อยเหง้าใหญ่เหง้าบ่ท่อกันนะครับ แต่ว่าคิดว่ากิโลหนึ่งมันสตาร์ทอยู่ที่ 11 บาทนะครับ ที่ลุงชวนเคยส่ง เพราะฉะนั้นมื้อนี้เดี๋ยวลุงชวนสิพาไปเบิ่งการเจริญเติบโตของไผ่ที่ปลูกด้วยเหง้านะครับ มีอยู่เหง้าหนึ่งลุงชวนปลูกไว้ปีกายนี่นะครับ ฝนปีกายนี่แล้วก็ฝนปีนี้ก็คือปีที่สองแล้ว แต่มันมีอยู่สองเหง้านะครับ เหง้าหนึ่งเพาะถงไว้นะครับ เหง้าใหญ่ เหง้าใหญ่นี่เพาะถง เพาะถงติดแล้วนะครับ ติดยอด แต่ว่าบ่ทันได้แทงหน่อ ก็เอามาปลูกนะครับ ก็ลุงชวนสิพาไปเบิ่งความเจริญเติบโตของมัน หรือว่าความแตกต่างระหว่างเหง้าน้อยกับเหง้าใหญ่นะครับ กับของลุงชวนเนี่ยเหง้าน้อยนี่คือขุดมาปลูกเลยนะครับ ขุดของเจ้าของมาปลูกเลย แต่ว่าอันนี้ได้มาจากหมู่นะครับ อันที่เขาฝากถงมาเป็นเหง้าใหญ่มากนะครับ ถ้าเพิ่นขาย เพิ่นขายเหง้าละ 100 นะครับ เหง้าใหญ่ที่ใส่ถงแล้วเนี่ย แต่ว่าลุงชวนคิดว่าจะขายสามเหง้า 100 คือมารับหน้าสวน แต่ว่าส่วนค่าส่งเนี่ย สามเหง้า 100 ถืกเหง้าละ 35 บาทนะครับ เหง้าละ 35 บาท ลุงชวนคิดว่าถ้าส่งเหง้าน่าจะเป็นเหง้าละ 50 บาทแหละพี่น้อง ส่งฮอดบ้านนะครับ ทั้งบรรจุภัณฑ์ทั้งค่าส่ง ใส่ที่ค่ารถค่าหยังลุงชวนออกไปส่งที่ขนส่งนะครับ ก็บ่แพงเกินไปนะครับ ลุงชวนฟันธงนะครับ ถ้าสั่งออนไลน์นะครับ ถ้าสั่งให้ลุงชวนส่งไปเนี่ย ขอเป็นเหง้าละ 50 บาท ตายตัวนะครับ ส่งฟรีนะครับ แต่ว่าก็อยากสามเหง้าขึ้นไป ว่ายังไง สามเหง้าขึ้นไปนะครับเนาะ เพราะจะได้ ค่าน้ำมันแล่นออกไปส่งนะพี่น้อง อาจจะรอหมู่จักหน่อย อาจจะสองเจ้าสามเจ้านะครับ ลุงชวนเห็นใจนะครับ ว่าบ่อยากปลูกกันหลาย มันบ่คือปลูกอ้อยนะครับ เพราะว่าปลูกไผ่ ปลูกอ้อยลุงชวนนี่ เพิ่นสั่งเป็น ลุงชวนต้องให้สั่ง 500 ขึ้นไปนะครับ 500 บาทขึ้นไป ลุงชวนยังสิส่งให้ได้ เพราะว่ามันหลายอย่างนะครับ แต่ว่าไผ่เนี่ย เข้าใจนะครับ บางคนก็อยากได้เหง้าสองเหง้าไปปลูกไว้หน้าบ้านหรือว่าไว้เถียงนาน้อยนะครับ เป็นรีวิว มันก็งามที่ครับพี่น้อง ไผ่ซางหม่นครับ จับดัดโค้งนะครับ จับดัดโค้งมาใส่กันแล้วก็ มันก็เป็นร่มรื่นให้หน้าบ้านเฮา เดี๋ยวลุงชวนสิพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆ แล้วก็อธิบายไปนำนะครับ ว่าระหว่างสองเหง้านะครับ เหง้าใหญ่กับเหง้าน้อย ปลูกเลยกับใส่ถุงมาก่อนนี่ มันแตกต่างแบบใดนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับพี่น้องครับ นี่คือเหง้าที่เอามาจากเหง้าใหญ่นะครับ พี่น้อง ใหญ่เติบนะครับ ซึ่งปลูกพร้อมกันกับเหง้าน้อย เพิ่งได้ลูกต้นเดียวนะครับ นี่คือลูกมันนะครับ เพิ่งได้ลูกต้นเดียว แต่ว่าปีนี้เขาต้องออกมาอย่างน้อยๆ สามต้นนะครับ อย่างน้อยสามสี่ต้นเลยแหละ สำหรับลูกของเหง้านี่นะครับ แต่ว่าลุงชวนว่ามันช้าอยู่นะครับ เดี๋ยวลุงชวนที่ให้ไปเบิ่งอีกเหง้าหนึ่งนะครับ ที่ลุงชวนได้ปลูกเทียบกันไว้นะครับ นี่คือไผ่ลุงชวน 3 ปีนะครับ 3 ปี แต่ว่าหม่องนี้มันเป็นดินที่เอามาถมนะครับ มันที่บ่แม่นดินพื้นราบ มันที่บ่งามปานใดนะครับ นี่ลุงชวนเฮ็ดอุโมงค์ไว้เป็นซุ้มทางเข้าพี่น้อง เย็นนะครับทั้งเทิง นี่ก็คือกันนะครับ อันนี้ก็คือกัน ถ้าดินฝั่งนี้มันสิงามกว่าฝั่งนั้นหน่อยนึงนะครับ มันกำลังออกหน่อ เห็นปะครับ ฝนเพิ่งตก หดน้ำได้ก็บ่ออกเลยครับเนาะ เดี๋ยวคันหดบ่ถึง นี่ครับที่ลุงชวนอยากจะให้เห็นความแตกต่างนะครับ ก็คือเหง้านี่นะครับ นี่เห็นปะครับพี่น้อง แม่มัน ที่ลุงชวนขุดมาแล้วก็มาฝังไว้เลยนะครับ นี่คือแม่มัน มันน้อยกว่ากันหลายเด้ครับ เกินครึ่งนะครับ ประมาณ 1 ใน 3 นี่คือลูกมันที่เกิดนะครับ ลูกมันเกิดอันแรกเลยนะครับ พอฝนมามันเกิดเลยนะครับ เกิดแล้วมันก็ได้ลูก ได้ประมาณแตกประมาณสี่ห้านะครับ ประมาณสี่ห้าอัน แล้วปีนี้ก็มาแล้วครับนี่ ปีนี้พอฝนนั่นก็มาเลยดิครับ เพราะฉะนั้นไผ่ซางหม่นนะครับ ที่ FC อยากปลูกด้วยเหง้านะครับ ลุงชวนว่าปลูกเลยเนี่ย มันสะดวกกว่าเพาะถงนะครับ เพาะถงเนี่ย เพราะว่าพอฮากเขาเดินปุ๊บ เขาเอาไปปลูกปั๊บเนี่ย กว่าเขาจะตั้งหลักได้นะครับ อย่างใดมันก็ต้องช็อตนะครับ อย่างใดมันก็ต้องใช้เวลา แต่ว่าลุงชวนว่าถ้าเอาเหง้าไปปลูกเลยเนี่ย จั่ง FC ทั้งสุรินทร์ที่ว่าอยากจะจองไว้ 500 เหง้าเนี่ยครับ ขุดจังซี่ครับ ถ้า 500 เหง้าลุงชวนที่เอาไปส่งฮอดบ้านนะครับ ลอง ลุงชวนก็เมมเบอร์ไว้อยู่ เดี๋ยวลุงชวนโทรกลับ เอาไปส่งฮอดสุรินทร์เลยครับ อยากไปให้ อยากไปเห็นนะครับ แต่ว่าเหง้านี่รุ่นนี้ลุงชวนที่ขุดขายนะครับ นี่คือรุ่นนี้นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้บ่ขายดอก รุ่นนี้คันขายก็เป็นบ้าเนาะ แถมเอานะครับ นี่รุ่นนี้ครับ กำลังปลูกดีครับ ปลูกแล้วเขาก็ที่ให้หน่อแบบลักษณะนี้เลยครับ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ ไผ่ซางหม่นคลิปที่ 2 นะครับ ที่ลุงชวนอยากจะแนะนำพี่น้องนะครับ แล้วก็ลุงชวนก็ที่ได้ขุดเอาเหง้าพวกนี้นะครับ เหง้าที่อยู่ด้านในมันนะครับ ออกพร้อม 2 ปีแล้ว ก็ลุงชวนที่เอาไม้มื้อนี้มาใช้ประโยชน์นะครับ แล้วก็เอาเหง้ามันขาย อันนี้คือการเฮ็ดเกษตรของลุงชวนนะครับ พี่น้องที่พี่น้องอุปการะคุณนี่ถือว่าเป็นบุญคุณพี่น้องนะครับ ถือว่ามาต่อยอดเกษตรแบบผสมผสานเกษตรยั่งยืนนะครับ โดยการปลูกไผ่ ทั้งพุ้นก็เป็นป่าสวนอินทผลัมนะครับ ที่จะเปิดวันที่ 20 นี้ สำหรับคลิปนี้นะครับ ลุงชวนจะพาไปเยี่ยมชมสวนลุงชวนครับผม เริ่มตั้งแต่ทางเข้าเลยครับผม นี่ก็คืออุโมงค์ไผ่ซางหม่นนะครับ ที่ลุงชวนปลูกแล้วก็เฮ็ดเป็นอุโมงค์ทางเข้าให้มันร่มรื่นร่มเย็นนะครับ อันนี้คือที่พักของลุงชวนนะครับ พักประจำนะครับ นี่ทางข้ามสะพานเชิญชิมนะครับ สะพานเชิญชิมข้ามไปสวนอินทผลัมแล้วก็ปีนี้นะครับ เปิดชิมฟรีคือเก่านะครับ ชิมฟรีแล้วก็ซื้อกันนะครับ กิโลละ 200 บาทนะครับ ยินดีให้บริการ ยินดีต้อนรับทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่จะเข้าเดินทางมาเที่ยวชมสวนลุงชวน ก็มีปีนี้ก็เพิ่มเติมก็คือมีจุดเช็คอินที่ยังให้นะครับ แล้วก็นี่ก็สิได้พาพี่น้องไปชมสวนไผ่ซางหม่นแล้วครับ อันข้างๆนี่เป็นสวนกระท่อมนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายก็เป็นโกโก้นะครับ ลุงชวนก็เฮ็ดไว้หลายมุมนะครับ บ่ว่าสิเป็นขุดสระนะครับ ปลูกไผ่ไว้เทิงริมคูสระ เพื่อที่เฮ็ดเป็นอุโมงค์ไผ่นะครับ เวลาพี่น้องมาสวนก็ได้ย่างลอดอุโมงค์ไผ่ ใจเย็นๆ ร่มเย็น โอ้ อากาศดีเลยเด้อพี่น้อง คันได้มาสวนลุงชวนนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะป่าไผ่นี่นะครับ ป่าไผ่ซางหม่น 130 ต้นนะครับ ลุงชวนปลูกไว้นะครับ 130 กอนะครับ หน่อกำลังออกเพียบเลยพี่น้อง นี่คือย่าง ลุงชวนก็พยายามย่างให้พี่น้องเบิ่งนะครับ กล้องก็อีเด้ออีเดียงจังซี่แหละครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ความเจริญเติบโตของมันนะครับ ปีนี้น่าจะเป็นปีที่ 4 นะครับ เพิ่งเริ่ม เพราะว่าปลูกพฤษภานะครับ ก็เพิ่งผ่านพฤษภามาก็ 3 ปีถ้วนนะครับ นี่ก็คือสภาพไผ่ซางหม่น 3 ปีนะครับ ที่ปลูกจากกิ่งตอนนะครับ หน่อมันแต่ละหน่อตอนนี้รู้สึกว่ามันใหญ่มากนะครับ มันถือว่าเป็นไผ่ที่น่าสนใจอีกพันธุ์หนึ่ง ก็เบิ่งชมสวนไปเรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแฮง เฮ็ดหยังว่าพอได้ก็ให้ได้นะครับเด้อ ส่วนใดที่อยากได้ก็เหง้าละ 50 บาทจังว่านะครับพี่น้อง ส่งฟรีนะครับ เหง้าละ 50 บาท แต่ว่าอยากให้สั่งจากสามเหง้าขึ้นไปนะครับ เพราะว่าถ้าขอเพิ่มมาเหง้าละ 15 บาทก็คงบ่หลายดอกเนาะครับเนาะ เพราะว่าใส่จีบรรจุภัณฑ์ ใส่จีค่าส่งนะครับ ค่าน้ำมูกน้ำมันออกมาก็ขอความอนุเคราะห์จากพี่น้องคือเก่า ถ้าเข้าใจก็สั่งมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวลุงชวนที่ขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ QR code ให้พร้อมนะครับ ชมสวนกันต่อไปครับ คลิปนี้อยู่ดีมีแฮง สวัสดีครับ